พร้อมแล้วนะครับที่จะปล่อยออกจากซองครับ ถูกมาพร้อมแล้วนะครับ มาออกแล้ว ขณะนี้ ม้าทองเป็นตัวนำ คุณสุจิตาเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ วันสุรีเป็นตัวนำม้าทองที่สอง ถัดไปเป็นโอลิสมายที่สาม ขณะนี้ โอลิสมายเป็นตัวนำ ม้าทองที่สอง
มีเบอร์2
เอกดุลที่สาม ที่โค้งป้ายเจ็ดม้าทองเป็นตัวนำ โอลิสมายที่สองเอกดุลที่สาม ถัดไปเป็นขวัญใจน้องเต้ย ที่ป้ายออกจะออกทางตรงม้าทองเป็นตัวนำอยู่ โอลิสมายเป็นตัวที่สองเอกดุลที่สาม อินทัศเริ่มแรงมาเป็นตัวที่สี่ ขณะนี้ม้าทองเป็นตัวนำเอกดุลที่สอง อินทัศที่สามโอลิสมายที่สี่คุณยายที่ห้า